สวัสดีค่ะ ลูกค้าหทัยทิพย์คลินิกนะคะ วันนี้เจ้าหน้าที่จะมาอธิบายวิธีการใช้ยาหลังทำนะคะ ตัวยาฆ่าเชื้อแก้อักเสบ ลูกค้าทาน 1 เม็ดนะคะ หลังอาหารเช้า เย็น ตัวนี้เป็นตัวยาลดบวมนะคะ ที่ทางคลินิกมีให้ ทาน 1 เม็ดเหมือนกันนะคะ หลังอาหาร 2 เวลาเช้า เย็น ยาฆ่าเชื้อแก้อักเสบพร้อมกับยาลดบวมทานพร้อมกันได้เลยนะคะ อย่างละ 1 เม็ดหลังอาหาร 2 เวลาเช้าเย็น ตัวยาฆ่าเชื้อแก้อักเสบกับตัวยาลดบวมต้องทานต่อเนื่องนะคะ จนยาหมด อีกตัวหนึ่งที่ทางคลินิกให้นะคะ เป็นยาแก้ปวด ทาน 1-2 เม็ดทุก 4 ชั่วโมง กรณีไม่ปวดแล้วลูกค้าไม่ต้องทานยาได้นะคะ
น้ำของแข็งไหม
น้ำเกลือนะคะที่ทางคลินิกแถมให้ 1 ขวดเปิดใช้แล้วอยู่ได้แค่ 24 ชั่วโมงนะคะ ใช้น้ำเกลือ เทใส่ไม้พันสำลีได้เลยนะคะเช็ดทำความสะอาดบริเวณรอยไหม
มันเหมือนกันไหม
จมูก คาง หลังหู ตา แล้วก็ปากใช้ทำความสะอาดได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าน้ำเกลือตัวนี้เปิดใช้แล้วอยู่ได้แค่ 24 ชั่วโมง กรณีน้ำเกลือหมดไม้พันสำลีหมด สามารถหาซื้อเพิ่มได้ที่ร้านขายยานะคะ อีกหนึ่งตัวที่ทางคลินิกมีให้เป็นตัวคูเย็นนะคะ ใช้ประคบเย็นหลังจากการทำการผ่าตัดเนาะ ลูกค้าเอาไปแช่ช่องฟิตนะคะ กรณีทำจมูก ลูกค้าประคบตรงนี้ได้เลยนะคะ บริเวณโหนกแก้มนะคะ แล้วก็ตรงหน้าผากห้ามพลาดบริเวณจมูกเด็ดขาดนะคะ กรณีทำตาลูกค้าเอาแผ่นประคบเย็นไปแช่ช่องฟิตเหมือนกันนะคะ ประคบได้แค่โหนกแก้มกับโหนกคิ้ว ห้ามพลาดบริเวณรอยไหมที่พี่หมอเย็บเด็ดขาดนะคะ แต่กรณีที่ทำปากลูกค้าเอาตัวคูเย็นนะคะ ไปแช่ตู้เย็น แล้วเอาตัวผ้าก๊อซ ห่อตัวคูเย็นนะคะ สามารถพาดบริเวณปากได้เลย ประกบไว้ได้เลย แต่ห้ามเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มานะคะ เพราะว่าที่ปากจะมีไหมที่พี่หมอเขาฟิกเย็บไว้นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นไหมมีโอกาสหลุดได้ให้วางพาดประคบไว้ได้เลยนะคะ กรณีไม่เข้าใจเรื่องการใช้ยาหรือการดูแลตัวเองหลังทำให้ลูกค้าทักหาเซลล์ที่ดูแลอยู่ได้เลยนะคะ